ไม้เวที ไม้ดีๆเลยครับเอานี่ไม้ดีๆนะครับขอบเหล็ก นะครับ ไม้อัดยี่สิบมิลนะครับเอามาเบิ่งไกลๆนี่เอาซึ่งชุดหนึ่งประกอบไปด้วย ไอ้นี่สองตัวนะครับแล้วก็ อ่า อันนี้สองนะครับแล้วก็ขอบ ขอบครับหน้าโค้ง อ้าวตู้เทอร์โบหน้าโค้งตัวนี้จัดไปครับ อืม เก้า ครับสวัสดีครับ อ่าพี่น้อง <coughs> ที่เคารพทุกท่านนะครับครับวันนี้ก็พามาเบิ่งสินค้ามือสองนะครับวันนี้ก็มีเข้ามา นิดหน่อยครับอ่า อ่ะไปมาเบิ่งเลยครับ อาตู้เทอร์โบพับปานมือหนึ่งครับดอกใหม่ๆเดิมๆหนาแข็งๆเลยครับของพี่ยานะครับเป็นตูดจีบครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับสภาพ เก้าร้อยบาทครับใบละเก้าร้อยบาทเอาหน้าโค้งครับเทอร์โบหน้าโค้ง ไม่ดีๆแน่นๆนะครับ อ่ายี่สิบมิลนะครับ เอานะครับ เก้าร้อยบาทเอาสนใจก็ แวะมาเบิ่งครับหลักร้อยครับ อ่า หลักร้อยหลักร้อยพี่น้องครับอ่ะพี่น้องครับกลับมาเบิ่งได้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งสินค้ามือสองนะครับทางร้าน พิเนตร ออดิโอนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ อ่าวันที่เท่าไหร่วันที่สิบเก้าวะวันที่สิบเก้าเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับเอานะครับเอานะครับกาตู้นะครับเทอร์โบนะครับสำหรับท่านที่มองหาอยู่นะครับ ใบละ เก้าร้อยบาทครับพี่น้องครับใบละเก้าร้อยบาทเอาถือคักถือคัก อันนี้ยังถือครับนี่ออเดอร์หกนี่ออเดอร์หกนี่ให้ไปเลยนะครับใบละ ห้าร้อยบาทเอาพี่น้องครับ โอ้สินค้ามือสองย่างถือครับใบละห้าร้อยบาทนะครับอ่าพี่น้องสนใจอันนี้เป็นออเดอร์หกสิบแปดนิ้วนะครับ อ่าออเดอร์หกสิบแปดนิ้วแม่นหมดครับนี่ขอบเหล็กนะครับ อ่าพี่น้องไม่ดีๆแน่นๆเลยครับไม่ดีคัก ม่วนนี่นะครับ อ่าพี่น้องสนใจก็ โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับเรามาเบิ่งตู้เสียงกลางครับ ตู้เสียงกลางสิบสองนิ้วคือกันนะครับ สวยๆเลยนะครับไม่บ่ผุบ่บวมครับตัวนี้เอาไปใบละห้าร้อยบาทพี่น้องครับ เอาพี่น้องเคยเห็นบ่ใบละห้าร้อยบาทเอาสภาพสวยๆครับใบละห้าร้อยบาทนะครับอ่าสนใจค่ะ ตัวนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีอยู่แปดใบเอาใบละห้าร้อยบาทแปดร้อยแปดร้อยอ่าแปดใบนะครับ อ่าตู้เทอร์โบนะครับ เอาพี่น้องก็มาเบิ่งกันได้นะครับสนใจก็แวะมาเลือกเบิ่งได้อยู่ร้าน พิเนตร ออดิโอครับเอามาเบิ่งไม้นะครับ อันนี้เป็นไม้ เวที มีอยู่สิบสองแผ่นเห็นเบิ่งอัดยี่สิบมิล ขอบเหล็กนะครับขอบเหล็กหมดเลย มีสิบสองแผ่นครับแผ่นละหกร้อยบาทเอา พี่น้องสนใจก็แวะมาเบิ่งนะครับ มีอยู่สิบสองแผ่นเอานะครับสนใจก็มาเบิ่งได้นะครับขอบเหล็กนะครับ ไม้อัดยี่สิบมิลนะครับ สนใจ แวะมาเบิ่งได้นะครับอยู่ร้าน พิเนตร ออดิโอครับครับมาเบิ่ง อ่า ตู้ทางพี่ครับ พักไว้ก่อนก็ได้ ใบละห้าร้อยบาทเป็นสิบห้านิ้ว สองคูณหนึ่งครับสองคูณหนึ่งขอบเหล็กสิบห้านิ้ว นะครับใบละห้าร้อยบาทอันนี้ใบละ เป็นตู้เบิ้ล นะครับ เอาสนใจกับใบละ สี่ร้อยบาทเอาใบละสี่ร้อยบาทสนใจนี่ W ครับ W ร้อยยี่สิบครับเมตรยี่สิบ ก็มีนะครับ ใบละ เก้าร้อยบาทคือกันเอา อ่าสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ยี่สิบ อ่ายี่สิบมิล W นะครับตัวนี้ อ่า เมตรยี่สิบนะครับใบละเก้าร้อยบาทเอาพี่น้องสนใจแวะมาเบิ่งได้นะครับอยู่นี่มีอยู่สี่ใบนะครับตัวนี้ก็อ่าสิบห้านิ้วนะครับมีเป็นสองดอก อันนี้ก็ใบละ อ่า สี่ร้อยบาทเท่ากันครับตัวนี้นะครับอ่ะนะครับบาทนี้พามาเบิ่ง ไอ้ นั่งร้าน นั่งร้านโรงงานนะครับ นั่งร้านโรงงาน นะครับ นั่งร้านโรงงานสวยๆสภาพสวยๆ นะครับ มีอยู่ หลายโตพอสมควรครับครับพี่น้องสนใจก็แวะมาเบิ่งได้นะครับ ชุดละ หนึ่งพัน บาทคือตัวนี้หนึ่งนะครับนั่นคือเป็นชุดหนึ่งสามารถตั้งได้นะครับ ชุดละ หนึ่งพัน บาทพี่น้องครับเอาสนใจ แวะมาเบิ่งได้เลือกเบิ่งได้นะครับอยู่ร้าน พิเนตร ออดิโอเด้อนะครับโดยเฉพาะนั่งร้านนะครับมือสองสภาพดีๆงามๆนะครับปูนฉีปูนว่าไม่ติดนะครับ เป็นของนั่งร้าน ใส่สำหรับกับเวทีนะครับมันจิสะอาดสะอ้านจักหน่อยนะครับสนใจก็แวะมาเบิ่งได้อยู่ร้าน พิเนตร ออดิโอครับครับเอาบาดนี้ก็แวะย่างมาเบิ่งในร้านนะครับ ร้าน พิเนตร ออดิโอนะครับสิพาเบิ่งดอกลำโพง นะครับดอกลำโพงว่า มีดอกแน่ๆมื้อนี้เข้ามาครับ ดอกลำโพงเป็นของพี่อานะครับ พี่อานะครับดอกไม้ๆเดิมๆพี่น้องครับ ดอกไม้ๆเดิมๆมาเบิ่งเลย สภาพกิ๊กปานมือหนึ่งครับสภาพปานมือหนึ่ง ดอกละ ราคาพิเศษเลยครับตัวนี้นะครับ ดอกละ สองพันสี่ร้อย บาทเอาพี่น้องสนใจก็แวะมาเบิ่งนะครับมีอยู่หกดอกเด้อพี่น้องเด้อ หกดอก สองพันสี่ร้อย บาทเอาสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับอยู่ร้าน พิเนตร ออดิโอครับ งามๆเลยมาเลือกเบิ่งเอาเอามานี่มอนเตอร์มอสเตอร์นะครับ ของอเมเจอร์นะครับ ดอกเดิมๆนะครับสวยๆพาแน่นๆเลยนะครับเดิมๆนะครับมีอยู่แปดดอกนะครับดอกละ สี่พันห้าร้อย บาทเอา เป็นอ่าเก้าสิบแปด ดี บี นะครับ อ่า หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ที่แปดโอห์มเอา ที่สเปคเพิ่นให้มานะครับแม่เหล็กใหญ่นะครับแม่เหล็กใหญ่ นะครับอ่าเป็น อ่า เหล็กปั๊มโครงเหล็กโครงเหล็กนะครับบ่แม่นเหล็กปั๊มโครงเหล็กนะครับเหล็กรอเหล็กรออย่างดีเลยนะครับมีอยู่แปดใบพี่น้องครับเอาสนใจก็แวะมาเบิ่งได้นะครับสภาพสวยใหม่กิ๊กเลยนะครับราคาใหม่ซึ่งตัวนี้ก็ หกพัน เด้อพี่น้องเนาะอ่าสนใจก็ตัวนี้อยู่ สี่พันห้าร้อย บาทครับพี่น้องครับเอาแวะมาเบิ่งได้ครับอยู่ร้าน พิเนตร ออดิโอนะครับเอาเรามาเบิ่ง นะครับฮ้อนปากฮ้อนนะครับ อันนี้เป็นมีเนียมครับ น่าสิเป็นเดี๋ยวเด้อผมหาเอาอันตลับเมตรมาวัดเบิ่งก่อนครับว่ามันจักนิ้ว นะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว แม่นบ่คือยี่สิบเอ็ดนี่ยี่สิบห้านิ้ว ยี่สิบเอ็ดนิ้วเอา ปากยี่สิบเอ็ดตัวนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ตัวนี้อยู่ราคา สี่พัน สี่พัน นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้น่าสิเป็นปาก ยี่สิบแม่นบ่ ปากยี่สิบเอ้า ยี่สิบนิ้วเป็นพลาสติกตัวนี้สิอยู่ตัวละ สามพัน บาทนะครับตัวนี้ สี่พัน ปกติ สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมตูดใช่นะครับหาแต่วันนี้ให้ให้ สี่พัน นะครับ สภาพงามๆใหม่ๆเลยนะครับ พร้อมตูดนะครับสนใจก็ มาเลือกเบิ่งได้นะครับอยู่ร้าน พิเนตร ออดิโอครับ สนใจก็แวะมาเบิ่งได้ นะครับหรือว่าสิเป็น ทาบนะครับเมกา เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับตัวนี้ราคาอยู่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่านะครับสนใจก็ มีอยู่ สี่แท่นนะครับโปรอ่านอกจากบ่แม่นโปรนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเบเกอร์ธรรมดานะครับ สองพันแปดร้อย เอ้ย สองหมื่นแปดพัน แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เป็น ไอ หกพัน นะครับเร็วๆเลยนะครับ ไอ หกพัน เนี่ยตัวนี้ก็อยู่ราคา อ่า หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องครับ แล้วก็เก้าพันสี่นะครับเมกาเก้าพันสี่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ สภาพใหม่ๆนะครับ ติ๊กเลยนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับอยู่ร้าน พิเนตรออดิโอเด้อ หรือว่าสิเป็นนะครับ เอฟ บี เก้า ดี นะครับ ตัวนี้ มีอยู่สองแท่นนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ ตัวนี้ก็คือกันนะครับ C Channel นะครับ เป็น เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ดี นะครับ เอ็กซ์ เอฟ โฟร์ ดี นะครับ First Amp Pro หรือว่า เอฟ เอ นะครับพี่น้อง เอานะครับ มือสองสภาพเยี่ยมๆนะครับ มาแวะที่ร้าน พิเนตรออดิโอนะครับ เอานะครับ เบิ้ง เอ เจ นะครับ เอ เจ นะครับ เอ เจ นี่นะครับ สามพัน วี แซด ตัวนี้นะครับ ราคาโดยปกติก็อยู่ แปดพัน บาทนะครับ แต่วันนี้ขายราคาพิเศษนะครับ เจ็ดพัน สำหรับอยู่ใน อ่าบอกบอกบอก อ่าทางร้านว่าเบิ่งอยู่ใน YouTube นะครับจะได้ราคาพิเศษนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าราคานี้บ่รวมส่งนะครับ อันนี้เว้าอยู่ใน YouTube เด้ออ่า เจ็ดพันห้าร้อย บาท เอาสภาพสวยๆครับเดิมๆนะครับ หรือว่าสิเป็น C สองพันสอง นะครับ C สองพันสอง นะครับ เป็น เอ็น พี อี ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท มีหลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่น C สองพันสอง ก็มีนะครับ หรือว่าสิเป็นอ่า E ห้าพัน เอ E ห้าพัน เอ ตัวนี้ก็ ราคา หมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องครับ หรือว่าสิเป็น E ห้าพันสอง นี่ ก็อยู่ที่ หมื่นสามพัน บาทนะครับ ตัวนี้ หมื่นหกพันห้าร้อย บาท หมื่นสามพัน แล้วก็ แปดพันห้าร้อย เอาพี่น้องมีหลายรุ่นครับ สนใจก็แวะมาเลือกเบิ่งได้นะครับ อยู่ร้าน พิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนะครับ ทางร้าน พิเนตรออดิโอนะครับสำหรับ พี่น้องรับชมแล้วก็ ว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อของ ร้าน พิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่นะครับ ถ้าพี่น้อง สนับสนุนเบิ่งเราสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทาง ช่องนี้ก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆใหม่ๆมาฝากตอนพี่ตอนน้องอีกต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ ก็ พี่น้องที่ติดตามขอบคุณหลายๆนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ